ในการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ประกอบวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระที่ 3 เศรษฐศาสตร์ มาตรฐานที่ 3 เข้าใจและสามารถบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิต และบริโภคการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า รวมทั้งเข้าใจหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงกลุ่มสตรีจักสานกระติบข้าวบ้านดอนกลองหมู่ที่ 7 และ 8 ครับ สวัสดีครับ คุณแม่บรรจงวิธีการค้าขายกระติบข้าวของกลุ่มสตรีจักสานมีอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับ กระติบข้าวหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะของกลุ่มสตรีจักสานกระติบข้าวมันก็มีหลายรูปแบบนะคะมีกระติบข้าวใหญ่กระติบข้าวเล็กมีมวยซิ่งมีกระจาดหลายอย่างค่ะหลายผลิตภัณฑ์ วิธีการขายนะคะเพราะว่าการขายนี่จะไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่า สมาชิก ได้สานเสร็จแล้วก็มารวมไว้ที่กลุ่มนะคะแล้วก็มีพ่อค้า มารับพ่อค้านี่หลายจังหวัดมีจังหวัดร้อยเอ็ด อุบลอำนาจนะคะส่วนมากจะเป็นพ่อค้าบ้านนาสมัยนะคะมารับซื้อ แต่เราทางกลุ่มเรานี่ผลิตไม่ทัน สำหรับการขาย มาซื้อจากกลุ่มแล้วนอกจากนั้นก็มีขายออนไลน์นะคะ สำหรับขายออนไลน์นี่ขายดีมากไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโกงนะคะถ้าไม่ได้เงินเราก็ไม่ส่งของให้เขาอันนี้ขายออนไลน์ขายดีแล้วก็ขาย ประเภท TikTok นะคะที่พี่โยเป็นหลานของแม่ เขาไปขายที่ จังหวัดโคราชนะคะก็ขายดีมาก สำหรับการขายนะคะมีหลายแบบอันนี้ก็เป็น นอกจากกระติบข้าวแล้วนะคะจะเป็นมวยซิ่ง สำหรับมวยซิ่งนี่ขายดีนะคะขายดีมากเพราะว่ามันจะเป็นเหมาะสมกับที่ผู้ที่ทำงานนะคะทำงานที่เป็นทำงานออฟฟิศ อยู่บ้านเช่าคนเดียวหรือสองคนก็สามารถนึ่งกินได้นะคะเวลานึ่งก็ง่ายๆนะคะเราก็แช่ข้าวเหนียวแช่แล้วแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วไปใส่ในหม้อหุงข้าวใส่น้ำประมาณครึ่งขานะคะ เวลานึ่งเราก็ไม่ต้องปิด ฝาไม่ต้องปิด พอนึ่งเสร็จแล้วนะเราก็ยกมาทานได้เลยก็ปิดฝาเป็นกระติบข้าวไปในตัวนะคะ สำหรับกระติบข้าวนะคะสำหรับกระติบข้าวใบเล็กๆนี่เป็นที่ละเอียด ก็ ราคาสูงพอสมควร200 บาทนะคะกระติบข้าวใบเล็ก แล้วสำหรับใบใหญ่นะคะใบใหญ่ที่ตั้งอยู่ข้างหน้านะคะราคาก็500 บาท ขายส่งนะคะ
ก็เป็นพระเอกลูก
ขอให้คุณแม่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการประกอบอาชีพจักสาน ในชุมชนให้ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการประกอบอาชีพในการจักสานของชุมชนของเรานะคะเพราะว่าการ จักสานนะคะมันจะมาจากบรรพบุรุษของเรา อย่างยายเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เห็นแล้วนะคะเพราะว่า เราเป็นคนรุ่นหลังขึ้นมาเราก็ต้องสืบทอดไว้ไม่ให้สูญหายไป ในการจักสานนะคะเพราะว่า แต่ก่อนเราทำเป็นกระติบข้าวธรรมดานะคะทุกวันนี้เราก็ได้พัฒนา เป็นแบบอย่างที่ดีมีขอบปากมีแข็งแรงเราก็ส่งเข้าไปประกวดได้รับรองมาตรฐานได้ดาว4 ดาวแล้วก็5 ดาวนะคะปีนี้เราได้ รางวัล สูงสุดคือ5 ดาวนะคะเราก็ได้ถือว่าของเรานี่ได้มาตรฐานเป็นอย่างดี สำหรับการประกอบอาชีพหมู่บ้านของเรานี่มันจะเป็นหมู่บ้านแฝดนะคะมีหมู่7หมู่8มีทั้งหมด220 หลังคาเรือนก็ทำไปเป็นประมาณ80 หลังคาเรือนนะคะใน ด้านการจักสาน เราก็รู้สึกว่าอนุรักษ์ของภูมิปัญญาไว้เป็นอย่างดีนะคะและเพื่อคนลูกหลานนะคะสำหรับในการจักสานลูกหลานรุ่นหลังมานี้แล้วเขาก็ จักสานพ่อแม่เขาให้เวลาเลิกโรงเรียนมานี่เขาก็ให้สานช่วยพ่อแม่สานได้นะคะเพราะว่า เขาอยู่ในด้านการจักสานแล้วเขาก็มีซึมซับเข้าในสมองเขาจักสานได้ดีเป็นอย่างดีนะคะ ในการทางโรงเรียน สำหรับทางโรงเรียนนะคะก็มีวิชาจักสาน เพื่อให้ลูกหลานได้ สืบทอดนะคะเป็นการต่อ สู่รุ่นต่อรุ่นมาอยู่เรื่อยๆนะคะเป็นประจำ ถึงปัจจุบัน
พวกผมก็ขอขอบคุณคุณแม่บรรจงที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับพวกผม เกี่ยวกับการจักสานด้วยนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรลูก ขอให้ลูกจงรักษา ในด้านการภูมิปัญญาของชุมชนของเรา ไว้เป็นอย่างดีนะลูกนะ
ชุมชนบ้านดอนกองมีการรวมกลุ่มองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนากระติบข้าวให้มีความหลากหลาย มีคุณภาพสวยงาม และลวดลายที่แปลกใหม่ จนกลายเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชน ส่งผลให้เกิดการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ สังคม อย่างมั่นคง มั่นคั่ง และยั่งยืนค่ะ
พวกเราในฐานะลูกหลานของชุมชน จะสานต่อความเป็นเอกลักษณ์อย่างต่อเนื่อง และจะประกาศให้คนรู้ว่านี่คือดอนกองค่ะ
ประโยชน์จากการที่พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านดอนกองได้มาศึกษาเรื่อง กระติบจากไม้ไผ่ในวันนี้ 1. กระติบข้าวจากไม้ไผ่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านดอนกอง 2. พวกเราได้ลงมือปฏิบัติสานกระติบข้าวจากไม้ไผ่เอง 3. พวกเราได้เรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาทำกระติบข้าว
4. พวกเราได้เรียนรู้การประกอบกระติบข้าวหนึ่งใบ 5. พวกเราได้เรียนรู้ว่าไม้ไผ่สามารถทำงานสานอื่น ๆ ได้มากมาย เช่น มวยนึ่งข้าวและกระจาด 6. การนำกระติบข้าวเข้าสู่การค้าขายออนไลน์ เพื่อสร้างรายได้เสริมของชาวบ้านดอนกอง
วันนี้พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านดอนกอง
ผมและเพื่อนๆจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ